โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะอยู่นะมาอยู่ในหน้าช่องของเจโซนค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคอยเจกันด้วยยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลกิจกรรมคอยเจกันด้วยนะอยู่นะอ่ะเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะคะกับกิจกรรมถ้าแบบแตกบ่อยๆก็จะแจกกันบ่อยๆหน่อยนะเมือง กลับมาที่ฟุตบอลกันหน่อยค่ะห่างหายไปนานกับไซเกอร์ของเรา ยังไงเอ่ยโลก อ๋อของจริง ของจริงของฟรีไปสองร้อยยังไงเอ่ย มาหน่อยค่ะซีด มาหน่อยโลก ไหลต่อค่ะ น้ำตาจะไหล ไหลต่อค่ะซีด เห็นฟรีลงเมื่อกี้แล้วแบบน้ำตาจะไหลอะมึง ไหลต่อค่ะ ไปต่อลูก โอ้ยเบาไปหน่อยนะคูณห้า น่าจะได้อีกสักนิด มาหน่อยมาหน่อย ขออีกตัวหนึ่งลูก ไปต่ออีกนิดนึง scatter อีกหนึ่งรอบ โอ้ยนี่มึงอยู่ในฟรีจริงๆไหมเนี่ย ไหลต่อไปโลก ได้อยู่โอ้ยเจ็บปวดดอกนี้สองเจ็ด อุ้ยถุงมือไม่ร่วงนะ หมุนสุดท้ายค่ะ โอ้ยมึงมันบ้าไปแล้วสามรอบอะไรเนี่ยยังไม่ถึงห้าสิบบุญเลย ไปต่อโลกหรือจะมีอีกสักหนึ่งทบไหม โอ้ยธงดอกนี้มีลุ้นโลก มีลุ้นโลก ไหลยาวปะ ไหลยาวปะ เฮ้ยน่าจะอีกสักน้อย วันนี้มีแสนนี่ดอก มีแสนค่ะ ไม่ใช่มีแสนนะมีแสนไปแล้ว น่าจะได้อีกสักหน่อยนะ เหมือนมันอัดอั้นนะกูไม่มาเลย ไปต่อโลก เป็นสองร้อยที่คุ้มค่ะ เลิก <laughs> เป็นห้าสิบหมุนที่แม่งโคตรคุ้มเหลือเกินนะ อ่ะใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องไอจีกันด้วยแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันด้วยเกมไหนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย